ก็สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็นรายวิชาของ ทัศนศิลป์ระดับป .6 นะครับ ที่เราจะมาเรียนกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนนะว่าช่วงนี้มีไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 เข้ามา เราเลยจำเป็นต้องเรียนผ่านคลิปวิดีโอ ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่ามันจะยากหน่อย ยากที่ว่า ปกติเราเรียนในห้องเนี่ย ครูก็จะสามารถไปแนะนำได้ใช่ไหมว่าเฮ้ยตรงนี้มันยังแบบต้องแก้ยังไงไม่ดียังไงใช่ไหมแต่มาในเหตุการณ์เนี้ย ครูก็เลยแนะนำไม่ได้ มันก็เลยจะแตกต่างกันมันเลยยากกว่าก็ ไม่เป็นไร แล้วก็เรียนพอเอาเข้าใจเนาะเอาพอสนุก นะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การทำภาพประกอบกันนะครับ ภาพประกอบที่ภาษาอังกฤษอ่านว่า illustration ความหมายของภาพประกอบเนี่ยก็คือเป็นภาพที่เขียนขึ้นเพื่อบอกเล่าเรื่องราวหรือถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆนะครับให้ผู้อื่นรับรู้สอดคล้องกับเรื่องราวนั้นๆนะครับและให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับภาพประกอบเนี่ย เราจะพบได้ตามหนังสือ โปสเตอร์ ฝาผนัง หรือว่าแม้แต่สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับที่พบได้ในประเทศไทยหรือทั่วโลกเลยนะ ถ้าถามว่าภาพประกอบสำคัญไหมในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญมากนะเช่น ถ้าเราอยากรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ย บางทีคำพูดอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะ ให้เราเห็นภาพและจินตนาการได้ใช่ไหมแต่ถ้ามีภาพประกอบมานะปุ๊บเราจะเข้าใจทันทีเลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น หนังสือ เล่มนี้ ถ้ามันเขียนว่าแค่ไดโนเสาร์เฉยๆอะ Jurassic Park เราก็อาจจะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรแต่ถ้ามีรูปไดโนเสาร์ขึ้นมาเนี่ยมีภาพประกอบขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ย นิตยสารเล่มนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ หนังสือเรียนศิลปะป .6 เห็นไหมครับ แค่คำว่าศิลปะป .6 อย่างเดียวเนี่ยมันก็พอครอบคลุมแล้วแต่ถ้าเรามีภาพประกอบเข้ามาเช่นเนี่ยการไร้รำนาฏศิลป์เครื่องดนตรีหรือว่าดินสอพู่กันเนี่ยเราก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอันนี้คือหนังสือศิลปะนั่นเองนะ ในสมุดวาดภาพก็มีนะครับเห็นไหมจะมีรูปพู่กันมีรูปสีมีรูปที่เขาวาดมาแล้วทำให้เรารู้ยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยอ๋อนั่นมันสมุดศิลปะนี่เองนะครับ แม้แต่ นวนิยายนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี ภาพประกอบที่สวยงามนะครับถ้าเรามีแค่คำว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยแล้วก็ชื่อตอนมันเนี่ยเราก็อยากว่าเฮ้ย จินตนาการไม่ออกถ้าเรามี ภาพด้วยเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้นอยากที่จะเข้าไปอ่านนะ เพิ่ม พูดให้ได้ว่า ถ้ามีภาพประกอบเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการได้แล้วก็ทำให้เรารู้ได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็ได้รู้ความหมายของภาพประกอบแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยภาพประกอบมันคืออะไรมันช่วยอะไรนะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต่อไป ก็เป็นงานที่เราต้องทำแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำภาพประกอบอะไรนะครับ วันนี้ครูเอาภาพประกอบเกี่ยวกับอาหารมาให้นักเรียนดูนะครับ ที่ครูออกแบบขึ้นมาเองนะครับเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารที่ครูออกแบบขึ้นมาเองคิดยี่ห้อใหม่แบรนด์ใหม่แล้วก็รูปลักษณ์ใหม่นะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยครูเอาผลิตภัณฑ์นี้มาได้ยังไงใช่ไหม ก่อนอื่นเลยครูใช้นักเรียนเนี่ยไปหาต้นแบบแรงบันดาลใจนะครับของบรรจุภัณฑ์อาหารที่เราจะทำนะครับอย่างเช่นครูเนี่ยก็ได้บะหมี่ถ้วยร้อนมาครับ จากร้านสะดวกซื้อนี่ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้เราแค่เอารูปลักษณ์ภายนอกมานะครับ เราอย่าไปเอาแบบฉลากมาครูแกะออกมาเลยนะให้เหลือแค่ตัวเนี้ยเพราะเราจะมาออกแบบใหม่แต่โดยยึดติดกับบรรจุภัณฑ์เดิมที่มีขายตามร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับเช่น มาม่าถ้วยมาม่าถ้วยร้อนอันนี้หรือว่าจะเป็นกล่องขนมต่างๆเห็นไหมกล่องขนมสี่เหลี่ยม เนี่ยกล่องขนมต่างๆ หรือว่าจะเป็นของพวก ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มก็ได้พวก ขวดชาอะไรเงี้ยสวยๆนะครับกล่องเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้ ตัวต้นแบบแล้ว เราก็เริ่มแบบเอามาทำงานอะไรละนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องคิดชื่อแบรนด์ก่อนตรงนี้ชื่อแบรนด์ของเราเองนะคิดขึ้นมาใหม่ ครูเขียนว่าแบรนด์ว่าจัมโบ้เห็นไหมครับภาษาอังกฤษที่เลียนแบบ ฟอนต์ญี่ปุ่นนะคำ